โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี เป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาชั้นนำในเครือมูลนิธิคณะเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทย ที่มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพรอบด้าน ทั้งด้านวิชาการ ทักษะชีวิตและคุณธรรม ด้วยการดำเนินงานตามแนวทางมงฟอร์ตและการจัดการศึกษายุคดิจิทัล เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานสากล พร้อมธำรงไว้ซึ่งรากฐานทางวัฒนธรรมไทย และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ การจัดการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้น ในระดับประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะพื้นฐานที่สำคัญ ได้แก่ การอ่านออกเขียนได้ การคำนวณอย่างถูกต้องแม่นยำ และการสื่อสารภาษาอังกฤษอย่างมั่นใจ เพื่อวางรากฐานอันแข็งแกร่งสำหรับการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น กิจกรรมที่โดดเด่น ได้แก่ กิจกรรมพี่น้องเรียนรู้ก้าวสู่ประถม นักเรียนระดับอนุบาล 3 ได้ร่วมทำกิจกรรมการเรียนรู้กับนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 1 เพื่อเตรียมความพร้อมด้านทักษะการเรียนรู้ เสริมสร้างความมั่นใจ และช่วยให้ปรับตัวเข้าสู่ระดับชั้นประถมได้อย่างราบรื่น กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกเช้า ช่วงเวลา 7:30 น.ถึง 7:50 น.นักเรียนจะได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การดูแลของครูประจำชั้น กิจกรรมคลินิกภาษาไทย โรงเรียนจัดกิจกรรมคัดกรองและพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยมีครูผู้เชี่ยวชาญที่ใช้วิธีการสอนเฉพาะบุคคล เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของนักเรียนแต่ละคน การเตรียมความพร้อม Reading Test มีการวิเคราะห์ผลการประเมินจากปีที่ผ่านมา พร้อมจัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกแนวข้อสอบ และจัด Pre-RT เพื่อให้นักเรียนคุ้นเคยกับรูปแบบการสอบและเสริมสร้างความมั่นใจ การเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบ NT วิเคราะห์ผลการสอบ NT จากปีที่ผ่านมา เพื่อปรับปรุงแนวการสอน พร้อมจัด Pre-NT เพื่อฝึกทักษะและเตรียมตัวก่อนการสอบจริง การจัดการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนปลาย ในระดับประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะขั้นสูง ที่ตอบสนองความสนใจเฉพาะด้านของผู้เรียน รวมถึงกระตุ้นความสนใจในกลุ่มสาระวิชาต่างๆ เพื่อส่งเสริมศักยภาพในทุกมิติ กิจกรรมที่สำคัญ ได้แก่ กิจกรรมเสริมบรรยากาศทางวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเขียน กิจกรรม English Day เพื่อพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน กิจกรรมท่องสูตรคูณ และกิจกรรมท่องจำคำศัพท์ EMS กิจกรรมพัฒนาตามโปรแกรมการเรียน อย่าง Mover English Camp สร้างประสบการณ์การเรียนภาษาอังกฤษในรูปแบบค่าย ที่ส่งเสริมความมั่นใจในการใช้ภาษา ห้องเรียนอัจฉริยภาพ AOL เพื่อเสริมสร้างทักษะด้านวิทยาศาสตร์ผ่านการทดลอง การเตรียมความพร้อมสำหรับ O-NET วิเคราะห์ผลการสอบ O-NET จากปีที่ผ่านมา เพื่อปรับปรุงแนวการสอนพร้อมจัด Pre-O-NET เพื่อฝึกทักษะและเตรียมตัวก่อนการสอบจริง การจัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนมุ่งพัฒนาผู้เรียนในด้านวิชาการและทักษะชีวิต โดยเน้นความถนัดเฉพาะด้าน และสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง กิจกรรมเด่น ได้แก่ Super Fun English Camp กิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ ผ่านการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์ เพิ่มความมั่นใจในการใช้ภาษาในสถานการณ์จริง กิจกรรมส่งเสริมทักษะการทดลองทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง เพื่อสร้างความเข้าใจเชิงลึกด้านวิทยาศาสตร์ การเตรียมพร้อมการประเมิน พิซซ่า ฝึกทักษะการอ่านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ตามมาตรฐานสากล เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนอย่างรอบด้าน การจัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพเฉพาะด้านของผู้เรียน เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ระดับอุดมศึกษา และการประกอบอาชีพในอนาคต กิจกรรมที่สำคัญ ได้แก่ Project Based Learning นักเรียนพัฒนาโครงงานที่เชื่อมโยงกับความสนใจ และความต้องการในอนาคต พร้อมฝึกการแก้ปัญหาและการนำเสนออย่างสร้างสรรค์ กิจกรรม English Dramatic Competition พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ ผ่านการแสดงละคร ซึ่งเสริมสร้างความมั่นใจและความสามารถด้านการสื่อสาร กิจกรรมฝึกประสบการณ์วิชาชีพ นักเรียนโปรแกรมเตรียมอาหาร ได้ฝึกปฏิบัติในธุรกิจอาหาร นักเรียนโปรแกรมวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ได้ฝึกงานในโรงพยาบาลมะเร็ง เพื่อเรียนรู้ทักษะในสภาพแวดล้อมจริง โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาในทุกมิติ ด้วยการสนับสนุนการเรียนรู้แบบ Active Learning และสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะ Hard Skill และ Soft Skill ของผู้เรียน ให้มีความพร้อมสำหรับการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพในยุคดิจิทัล
ACU, designing your better tomorrow.